สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมครับมาชมสุดยอดพันธุกรรมครับควายยักษ์ควายใหญ่เรียกว่าเรากอพันธุกรรมนี่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยถ้าเอ่ยชื่อพ่อมานี่คุณผู้ชมต้องรู้จักเป็นอย่างดีแหละครับ ก็เรียกว่า เป็นอีกแห่งหนึ่งครับอีกที่หนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งที่ มีการพัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามครับผมในเขตจังหวัดน่านครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่
นิ่ง นิ่งลุงนิ่ง
คอยครับสนับสนุนแล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนวงการควายของจังหวัดน่านด้วยครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่คอกควายบ้านไร่ชัยวุฒิครับจังหวัดน่าน วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ปุ้ยนะครับพาเรามาชมสุดยอดพันธุกรรมพี่ปุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณบอยครับ
ขออนุญาตแนะนำพิกัดให้พี่น้องเราทราบหน่อยครับ
พิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านใหม่เจริญราษฎร์ครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับผม
ครับผม ถ้าเกิดมีพี่น้องของเราสนใจอยากมาเยี่ยมชมนี้ได้ไหมครับ
อ๋อยินดีเลยครับผมครับ เชิญครับ
ก็ ขอฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราได้ไหมครับ
ครับผม 062 147 8099 ครับ
ครับผม ก็โทรมาติดต่อ หรือว่าพี่น้องจังหวัดน่านอยากปรึกษาเรื่องการพัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามก็สามารถติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ครับสุดยอดพ่อพันธุ์ ไปที่ประวัติความเป็นมาครับจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาในวงการควายนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับพี่ปุ้ยครับ
ผมเริ่มต้นก็เมื่อก่อนทำงานอยู่เกาหลีครับเนาะ แล้วก็สนใจคือกลางคืนมันว่างงานครับทำงานกลางวันก็เลยศึกษาทาง YouTube พวกนี้นะครับผม
ครับผม
ก็ศึกษาอยู่ที่นู่นมา3 ปีก็อดทน ไม่ไหวก็เลยกลับ จากเกาหลีมาเลี้ยงควายที่เมืองไทยนะครับมาถึงก็หาซื้อควายเลี้ยงเลยครับ
อ๋อ คือเราก็ศึกษา
ครับ
เรียกว่าศึกษาเรื่องพันธุกรรมเรื่องการพัฒนาควายตั้งแต่อยู่เกาหลีแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
กลับมาก็มาเลี้ยงควายเลยแล้วควายตัวแรกที่เราเริ่มเลี้ยงนี่เป็นสายไหนครับ
เริ่มเลี้ยงมาก็เป็นซื้อแม่พันธุ์ครับ เป็นสายปานสุรินทร์พร้อมกับลูกสาวครับ
สายไหนนะครับ
สายปานสุรินทร์ครับ
ปานสุรินทร์
แม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์
อ๋อ ปานสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นเหล่ากอตำนานควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยครับผมก็เรียกว่าเป็นเหล่าที่แบบว่าจ่ายลูกดีมากๆครับเอาไปไขว้สายกับสายไหนก็ได้ควายยักษ์ควายใหญ่ครับผม
ใช่ครับ
แม่แรกครับผม แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็จัดเก็บพันธุกรรมมาเรื่อยๆ จนมาได้พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับผม
นิ่ง
สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้ชื่อสถานฟ้าครับผม
สถานฟ้า
ใช่ครับ
เหล่ากอพันธุกรรมนี่เป็นสายไหนครับ
พ่อเป็นสายเงินอุทัยครับเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดครับ แม่เป็นสายแก้วฟ้า ชื่อแม่ดอกฟ้าครับผม เป็นแม่เผือกครับแม่เผือกยักษ์
ครับผม เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ถ้าพูดถึงเหล่ากอพันธุกรรมนี่โอ้โห จะเรียกว่าตัวท็อปของประเทศไทยอย่างที่เกินไปเลยครับ เป็นเหล่าควายยักษ์ ควายใหญ่ของประเทศไทย บิ๊กเบิร์ดก็สายป๋าเงินอุทัย เอาจริงป๋าเงินอุทัยก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดการพัฒนาควายยักษ์ควายงามสายประกวดเลยครับ ก็ออกมาจาก
นิ่ง
คอกของท่านพันตำรวจเอกเอนก เตาสุภาพครับก็ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลด้านวงการควายงาม ก็นี่คือเหล่ากอ ปูของเขาครับผม พูดถึงเจ้าบิ๊กเบิร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่ เสี่ยอุ่นครับใจแสวงฟาร์ม หมายมั่นปั้นมือครับผมแต่ณช่วงนั้นก็ เสี่ยดำช่างทองมุกดาหารครับ มาเจอก็เลยแบบว่าพี่น้องเขาขัดคอกันไม่ได้ครับ <laughs> ก็เลยได้แบ่งไปอยู่กับเสี่ยดำ ช่างทองฟาร์มมุกดาหาร นี่ครับนี่คือประวัติเหล่ากอพันธุกรรมโดยย่อโดยสังเขป ปัจจุบันสถานฟ้าอายุกี่ปีครับ
เพิ่งจะครบ เป็น2 ปี 5 เดือนครับเพิ่งเมื่อวานนะครับ
อ๋อ2 ปี 5 เดือนเมื่อวาน
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะควาย2 ปี 5 เดือนแต่คุณผู้ชมสังเกตกระดูกโครงสร้างครับ อันนี้เขาเรียกว่าควายยักษ์เลยเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ครับผม
ควายยักษ์ครับ ตอนนี้นี่ส่วนสูงนี่ไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
160แล้วครับผม
เนี่ยครับ สุดไหมล่ะครับ ตัวนี้นี่ไปแบ่งมาจากที่ไหนครับ
ตัวนี้แบ่งจากไอ้พี่เสียอำนาจครับผมพันนรสิงห์ฟาร์มครับ
อ๋อ
ตอนนี้ จากโคราชมา
ได้มาจากเสี่ยอำนาจ <laughs> ก็
<laughs>
ฟาร์มนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้ครับผมก็สร้างควายยักษ์ควายใหญ่ ออกมาแบบ เฉิดฉายในวงการควายหลายต่อหลายตัวครับ
นิ่งนิ่ง
คือไปชอบตรงไหนของเขาครับถึงได้นำเข้ามาพัฒนา
ตัวนี้ชอบกระดูกโครงสร้างครับผมแข้งขาใหญ่เขาใหญ่ หน้าตาหล่อ
ครับผม
<laughs> คือครบหมดเลยครับ
ครับ พูดถึงเรื่องโครงสร้างนี่โอ้โหหายห่วงคือปกติพี่ปุ้ยก็ แบบชอบควายยักษ์อยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ชอบควายงามกับควายยักษ์คือพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม พัฒนาควบคู่กันไปเลย
ครับใช่ครับผม
ในอนาคตก็จะเป็นแบบ ใหญ่ยักษ์บวกงามเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ครับ <laughs>
สำหรับจุดเด่นของเจ้าสถานฟ้า พี่ปุยมองตรงไหนครับ
ตัวนี้อยู่ที่กระดูกโครงสร้างครับเขาใหญ่ แล้วก็แข้งขาใหญ่
ครับผม
แล้วก็หน้าตาหล่อ
ครับ
หล่อมาก
<laughs> จะออกคล้ายๆพ่อเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
คล้ายๆบิ๊กเบิร์ดครับเขาใหญ่ๆเขาเปิดเขาเรียกทรงเขารุ่นใหม่ครับทรงเขายุคใหม่เขาทรงเสีย ทรงนี้นี่สาวสกิดแม่เหลียวหลังเลยครับเขาทรงนี้ คือบอย ทีซีเอาจริงก็ชอบแบบ ควายทรงเขาใหญ่ๆครับเห็นแล้วมัน สะดุดตาดีครับดูแล้วมัน มีบารมีหน้าเกรงขามครับผม เอาจริงควายตัวนี้ก็จุดเด่นหลายจุดเลยครับพวกกระดูกเนื้อหนังกล้ามเนื้อครับ บรรทัดหลังก็ถือว่าได้ ทางพ่อทางปู่มาเยอะครับผม พี่ปุ้ยครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนท้ายให้พี่น้องเราชมสักนิดหนึ่งครับผม
มาเดี๋ยว
ผู้ชมสังเกตด้านท้ายนะ เนี่ยครับ ท้ายจะกว้างเต็มแล้วก็กล้ามเนื้อครับจะจับ กล้ามเนื้อจับดีครับผม ก็สไตล์ป๋าเงินอุทัยนะครับ สไตล์ปู่ของเขาเลย พอเรามามองด้านท้ายนี่โอ้โห ใหญ่ยักษ์มาก แล้วที่เด่นล้นๆเลยคือเขาครับ <laughs> มองด้านท้ายเขาก็ยังเด่นออกมาครับ เดี๋ยวบอดี้ซีซูมหางให้ดูนะ หางใหญ่ กระดูกแข้งขาดีครับผม แล้วพี่ปุ้ยคิดว่า ถ้าเอาไปปรับโครงสร้างกับแม่พันธุ์อย่างเงี้ยครับจะตอบโจทย์ในจุดไหนครับผม
ผมคิดว่าน่าจะเรื่องกระดูกโครงสร้างมาก่อนเลยครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ๆแม่พันธุ์ที่ว่าแข้งขาไม่ใหญ่ปุ๊บก็ลองมาดูได้ครับผมตัวนี้
ครับผม
มา
แล้วปัจจุบันนี้ มีแผนที่จะเปิดผสมจริงหรือว่ามีแผนรีดน้ำเชื้ออะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เปิดผสมจริงอยู่ครับผม แต่น้ำเชื้อต้องรอให้อายุเขาได้ก่อนครับรอความสมบูรณ์เขาต่างๆมาครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ผสมจริงนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ไป 3,500 ครับผม
อ๋อราคา 3,500
ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ
ก็ประกันจนติดเลย
รับประกันจนติดด้วย
ใช่ครับผม
นี่คือพันธุกรรมแบบพันธุกรรมเงินล้านเลยครับคุณผู้ชมครับ แต่เปิดผสมเพียงแค่ 3,500 บาท แล้วรับประกันจนติด คือ เอาจนพี่น้องเราพอใจอะเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs> ผสมจนพอใจ คือไม่ติดก็มาซ้ำเอาจนติดไปเลยครับ ส่วนใหญ่ก็มีพี่น้องมาผสมหรือยังครับเนี่ย
ก็มีครับมีแล้วก็น่าจะเกือบ20
อ๋อ
กว่าตัวแล้วครับ
โหก็ผสมไปเยอะแล้วครับ
ครับ ทายาทตัวแรกก็จะออกเดือนธันวาที่จะถึงนี่ครับต้นเดือนธันวา
อ๋อจะได้เห็นทายาท
ผสมเป็นตั้งแต่ปี9 เดือนตัวนี้
อ๋อ ขึ้นตั้งแต่ปี9 เดือนเลย
<laughs> ใช่ครับผม
โอ้ฟิตเปี้ยเลยเนาะ เนี่ยครับคำว่า
รอชมทายาทครับตัวนี้
ครับครับ ก็ คิดว่าจังหวัดน่านก็คงจะได้พัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ในอนาคตนะครับ
ครับ
เพราะว่าเห็นหลายๆฟาร์มก็เริ่มพัฒนากันละ ก็ได้พ่อพันธุ์แบบว่ามาบริการ แบบใกล้ๆครับผสมง่ายๆ เข้าถึงพันธุกรรมง่ายๆครับราคาแบบ จับต้องได้ทุกระดับละครับ 3,500 บาท ไม่แพงเลยครับถือว่าถูกมากๆแต่ได้พันธุกรรมเงินล้านครับผม แต่ว่าน้ำเชื้อนี่อนาคตนี่เดี๋ยว ค่อยแจ้งทางเพจอีกทีนึงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยรอติดตามกันครับ สำหรับน้ำเชื้อพันธุกรรมดีๆ แต่อายุแค่นี้กระดูกโครงสร้างมาขนาดนี้ผมว่าโอ้โห แล้ว มีโอกาสที่พี่น้องของเราจะได้ชมตัวจริงเขาบ้างไหมครับเนี่ย
ก็มีครับผมก็ช่วงนี้เตรียมตัวไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
น่าจะ ปลายปีครับผมธันวาคมเริ่มน่าจะเป็นงานแพร่ครับ
ของงานแพร่
ใช่ครับ เอาเฉพาะในภาคเหนือก่อน
อ๋อ
<laughs> รอให้เขาสมบูรณ์จริงแล้วค่อยไปเรื่อยๆครับ
ครับผม หรือว่าถ้าพี่น้องแบบว่าจังหวัดใกล้เคียงเนาะอยากสัมผัสตัวจริงอยากเห็นตัวจริงก็ประมาณเดือนธันวาที่จังหวัดแพร่
ใช่ครับ
ก็ไปชมตัวจริงได้แล้วก็ ถ้าชอบก็ ค่อยตัดสินใจแบบว่าเอาแม่พันธุ์มาผสมครับ เขตนี้ก็จะติดต่อกันระหว่างพะเยาแพร่
น่านแพร่ครับ
อ๋อน่านแพร่
น่านแพร่ครับใช่ครับ
ครับผม น่านกับแพร่เนาะ เนี่ยพอเรามองมุมนี้นี่พี่ปุยนี่เป็นตัวจิ๋วไปเลย
<laughs>
โอ้โห
นี่
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
โอเค นี่
คือบอย ทีซีก็เห็นแต่ในรูปพี่หนิงครับเอาลงพี่หนิงก็เป็นแฟนของพี่ปุยครับ ก็เอารูปลงก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงสักครั้ง วันนี้ก็ถือโอกาส มาชมตัวจริงครับก็ถือว่าครบเครื่อง ใหญ่โตเลยครับตัวนี้สายพันธุกรรมควายยักษ์ แล้วปัจจุบันที่ฟาร์มนี้มีควายทั้งหมดกี่ตัวครับ
ประมาณ8-9 ตัวนะครับผม
8-9 ตัวเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นสายไหนบ้างครับ
ก็จะมี เป็นสายพัฒนาครับมีลูกเพชรภูแพงลูกเบิ้มลูกเก้าเจริญลูกแก้วฟ้าพวกนี้ครับ
อ๋อ ก็ พัฒนาจาก แม่พันธุ์ที่เรามีแล้วก็เลือกพ่อเอา
ใช่ใช่ครับผม
พัฒนาไปตามลักษณะของแม่พันธุ์อะเนาะ เติมจุดที่แบบว่าแม่พันธุ์เราด้อยจุดไหนก็เติมจุดนั้นเข้าไป แต่อนาคตก็น่าจะตัวนี้แหละมั้งครับเนี่ย <laughs> คุมฝูงแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์
ตอนนี้ในข้อกก็ท้องไปแล้วครับ3ตัว
โอ้ท้องสถานฟ้าละ
ครับ
3 ตัว
ครับใช่ครับ
อ๋อ พระไอ้ท้องกันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนมกรานี้น่าจะออกมาแล้วครับตัวแรกมกรากุมภามีนาไล่มาเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวมีลูกเกิดให้ดูด้วยเนาะ
ใช่ครับอยากจะดูผลงานเขาเฉยๆครับแต่ว่าช่วงอยู่ในรองอยู่ครับผมเพราะอายุน้อยตอนที่เริ่มผสมครับ
ครับผม แต่แข็งแรงเนาะพันธุกรรมควายเหล่านี่ผสมแบบว่า อายุปี9 เดือนก็ผสมได้อะ ก็ถือว่าแข็งแรงครับสุขภาพดี พี่ปุ้ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้ชมแบบแม่พันธุ์แล้วก็ เด็กๆในฟาร์มสายพัฒนากันนะครับผม โอเคครับไปชมกันเลยครับ
ยินดีครับ
มาครับหลังจากที่เราชมพ่อพันธุ์ก็ เดี๋ยวมาชม เด็กๆในฟาร์มกันบ้างครับผม ครับพี่ปุ้ยครับตัวนี้นี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
ตัวนี้เป็นในลูกสาวเพชรภูแพงครับผมตัวนี้
ลูกสาวของเพชรภูแพง
ครับผสมจริงเพชรภูแพงตอนที่อยู่กับพี่หมวดยงครับ
อ๋อผสมจริงด้วย
ครับผมแม่เขาเป็นในสายเพชรอุดรครับ
โอ้ ดูครับคุณผู้ชมครับ แม่พันธุ์สายเพชรอุดรมาใส่กับเพชรภูแพง ยักษ์ใหญ่แห่งสหเพชรฟาร์มควายงามบ้านอาจารย์ครับ ออกมาก็โอ้โห เบลเลอร์บาร่าเลย ตัวนี้นี่ ดูรูปทรงแล้วน่าจะเป็นสายประกวดแน่นอน เคยเดินสนามมาหรือยังครับเนี่ย
ไม่เคยครับผมตัวนี้
อ๋อยังไม่เคยเดินสนาม
<laughs> ไม่เคยเดินสามเขายังไม่นิ่งครับตัวนี้
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ฝึกมากปีนี้ก็ว่าจะเอาไปลองดูครับ
ครับผม เดี๋ยวลองเอาไปเดินกับพี่น้องเราครับผม ถือว่าเหลี่ยมตัวดีครับกล้ามเนื้อดีด้วย
ตัวนี้ควายไม่เคยกินหัวอาหารครับตัวเมียผมหญ้าสดอย่างเดียว
ผมไม่เคยกินหัวอาหารด้วย
ไม่เคยกินหัวอาหารครับตัวนี้ เลี้ยงธรรมชาติครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับเนี่ย
ชื่อน้องพลอยครับผม
น้องพลอยอายุกี่ปีครับ
1 ปี 8 เดือนครับ
ปี8 เดือน
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับ หลักการพัฒนาควายครับ ก็ใช้แม่พันธุ์ที่มีอยู่แล้วก็เนี่ยครับ
นิ่ง
เลือกใส่พ่อพันธุ์ ก็จะได้ควายแบบควายยักษ์ควายใหญ่ควายงาม จุดเด่นก็เป็นน่าจะเป็นเนื้อหนังแล้วก็ลำตัวเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ครับใช่ครับตัวนี้
เนื้อหนังดีมากครับลำตัวดียาว
หนังดี กินเก่งตัวนี้
เต็มอิ่ม
พี่สาวของไอ้ ทองสุวรรณนะครับ ที่ปัว
อ๋
ตอนนี้พี่สาวเขา
อ พี่สาวเขา
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อครับผมเป็นพี่สาวของลูกเจ้าเพชรสยามที่อำเภอปัว
ใช่ครับ
ที่บอย ทีซีพาไปดูเมื่อคลิปที่แล้วครับ นี่ครับวนให้ดูเหลี่ยมตัว ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำตัวอาจจะได้ไปเดินสนามกับพี่น้องเรา เล็บก็ดีครับ นี่การถ่ายทอดพันธุกรรมของเจ้าเพชรภูเพง อกดี โอเคครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับแม่พันธุ์ตัวต่อมาครับผม ตัวนี้นี่เป็นสายไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มป่าเบิ้มพันล้านครับตัวนี้
อ๋อลูกของเบิ้มพันล้าน
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อแม่มีตังครับ
แม่มีตัง
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ประมาณเกือบ4 ปีครับมีลูกไวนิดนึง
อ๋อ
<laughs> เป็นลูกตัวแรก
มากับลูก ลูกนี่เป็นสายไหนครับ
ลูกเป็นน่าจะสายเงินนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจครับผมครับเพราะติดท้องมา
อ๋อสายปาเงินอุทัย อ๋อติดท้องมาด้วย
ใช่ครับผม
ก็คือเจ้าของเดิมผสมกับเงินอุทัย
ไม่ใช่ครับเป็นสายของเขาครับสายปลาเงิน
อ๋อ
มันจะเป็นลูกของเงิน
เป็นลูกของเงินอุทัยอีกทีหนึ่ง
กับสายชลบุรีประมาณนี้ครับ
ครับผม
ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เรื่องทางพ่อเขาเท่าไหร่ครับ
สูงยาวดีนะครับผม อันนี้เป็นแม่ที่นำเข้านานหรือยังครับเนี่ย
ตัวนี้ก็นานแล้วครับนานแล้วตัวนี้
อ๋อ ชอบตรงไหนเขาครับ
ตัวนี้ก็อัตลักษณ์โอเคอยู่ครบอยู่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำคอสามอ่อง
อัตลักษณ์ครบเลย
ครับ
ลักษณะอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยครับคุณผู้ชมครับ ครบถ้วนก็เลยเหมาะแก่การพัฒนา ตอนนี้ผสมกับพ่อไหนแล้วครับ
ตัวนี้ก็ท้องกับสถานฟ้าครับ
อ๋อ เอาละ งานนี้เจอยักษ์ใหญ่เข้าไป
ผลงานก็จะออกมาประมาณเดือนมีนาครับตัวนี้
เดือนมีนาเนาะ
เดือนมีนาน่าจะคลอด
ครับผม ตัวนี้ก็ลักษณะดูเล็บ เนี่ยแสดงว่าพี่ปุยก็ ศึกษาการแบบว่าคัดแบบแม่ควายส่งลูกงี้เนาะ
ครับประมาณ
เดี๋ยวรอดูผลงานกับยักษ์ใหญ่สถานฟ้าครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้ชื่อแม่อะไรครับ
ตัวนี้แม่ทับทิมครับผมเป็นควายสาวท้องแรกครับ
ทับทิม อ๋อเป็นควายสาวเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
เป็นสายไหนครับเนี่ย
เป็นลูกของก้าวเจริญครับตัวนี้
อ๋อลูกสาวเก้าเจริญ
ใช่ครับ
พันธุกรรมดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ ก้าว
ท้องแรกกับสถานฟ้า
อ๋อท้องกับสถานฟ้า
<laughs> ครับมกรานี้ได้เห็นทายาทครับ
ครับผม ก็ถือว่าพ่อพันธุ์เรามันครบเครื่องแล้วเนาะกระดูกโครงสร้างก็ใหญ่แล้วครับพวก อัตลักษณ์ก็มี เมื่อมาใส่กับแม่พันธุ์แบบว่าแม่พันธุ์ควายงามอย่างเงี้ยครับก็จะออกมาเป็น ใหญ่บวกงาม ตามทฤษฎีการพัฒนาควายยุคใหม่เจนใหม่ครับต้องใหญ่บวกงามครับผม จะคลอดเดือนไหนนะครับ
เดือน มกราครับผมตัวนี้
มกราเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เร็วๆนี้จะได้เห็น ทายาทของเจ้าสถานฟ้า นี่ครับแม่ควายมีแต่คัดควายดีๆทั้งนั้น
นี่
นี่ครับดูเล็บ กระดูกแข้งขาหน้าอก ทายาทเก้าเจริญก็ จะเด่นเรื่องหน้าอกครับหน้าอกจะเด่นมาก่อนแล้วก็ พวกเนื้อหนัง ตัวนี้ก็หลังตรงด้วย หลังตรงหลังกว้างดีครับก็น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแหละครับ ได้มานานหรือยังครับตัวนี้
ตัวนี้ได้มานานแล้วครับมาพร้อมแม่เขาแต่ว่าแม่เขาไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แบ่งให้พี่น้องทางแพร่ไปแล้วครับ
อ๋อแม่แบ่งไปละ ให้พี่น้องเราทางแพร่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมชุดต่อไปกันครับ หลังจากที่ดูสายดำครับ สายเผือกเราก็มีสำหรับการพัฒนาควายครับคือยุคปัจจุบันสายเผือกต้องมีติดข้อครับ
พอลูกพอ
ตัวนี้ชื่อแม่อะไรครับ
ชื่อแม่สโนครับตัวนี้
แม่สโน
ใช่ครับ
โอ้สโนสโนสมชื่อเนาะ
<laughs>
อายุกี่ปีครับเนี่ย
4 ปี 4 ปี 4 เดือนครับตัวนี้
โอ้เป็นสายไหนครับ
เขามี เป็นใน พ่อเป็นลูกแก้วฟ้าแล้วแม่เป็นเหล่าปูลี่ครับ
อ๋อ
มีลูกไวนิดนึงปี 8 เดือนมีลูกก็เลย <laughs> ไม่สูง
<laughs> ครับ อ๋อแม่เป็นควายเหล่าปูลี่
ใช่ครับ พ่อเป็นลูกแก้วฟ้า
ครับผมเหล่าปูลี่ก็ถือว่าเป็นเหล่าอาณาจักรควายเผือก คือถ้าพูดถึงควายเผือกต้องเหล่าปูลี่แหละครับ ก็ถือว่ามีควายเผือกออกจากนั่นที่ สร้างชื่อเสียงระดับประเทศหลายตัวครับผม มาพร้อมกับลูก ลูกพ่อไหนครับเนี่ย
พ่อบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อลูกบิ๊กอุทัย
ลูกสาวครับ
ลูกสาวด้วย
ครับ
อือหือ ทีเด็ดทีเด็ด
ปึ๊บมา
บิ๊กอุทัยก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ระดับแกรนด์แชมป์แล้วก็ส่งลูกได้แกรนด์แชมป์แบบโอ้โห หลายต่อหลายตัวครับ คือทุกสนามต้องมีลูกของบิ๊กอุทัยได้แชมป์ไม่รุ่นไหนก็รุ่นหนึ่งครับ นี่คือพันธุกรรม แกรนด์แชมป์ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ 7 เดือนครับ
7 เดือน โอ้ก็รูปทรงเหลี่ยมตัวมาดีเลยเนาะ ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องหงหยกครับผม
หงหยก
ครับ
นี่ทายาทบิ๊กอุทัย รูปทรงเหลี่ยมตัว ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็น แบบสายประกวดสายเผือกเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ถ้าไปได้ถ้าเขามา
<laughs> พัฒนาทุกสายครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับผม ตัวนี้นี่เป็นสายไหนครับเนี่ย
เป็นลูกสาวเบิ้มครับตัวนี้
โอ้ลูกสาวของเบิ้มพันล้าน
ครับ
ดูครับสูงใหญ่ยาวครับผม ชื่ออะไรครับ
เพชรมุกดาตัวนี้ครับ
เพชรอะไรนะครับ
เพชรมุกดา
เพชรมุกดา โหชื่อ แปลว่าอะไรครับเพชรมุกดา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชื่อ
แต่ชื่อเพราะเนาะ
ครับ
เพชรมุกดาอันนี้ออกสูงใหญ่แล้วก็ยาว
ว่า
อนาคตกับแม่พันธุ์ไซส์ยักษ์แหละครับตัวนี้
นี่ก็รอผสมสถานฟ้าอยู่ <laughs> ครับใช่ครับ
อ๋อรอผสมอยู่ ก็ปูพรมพ่อพันธุ์เราเลยเนาะก่อน
ครับใช่ครับเอาลองของเราก่อน
ดูพ่อพันธุ์เราก่อนเลยครับว่าจะจ่ายลูกออกมาทรงไหนยักษ์ก็จะมาเจอกับงามนะครับคราวนี้ อายุเท่าไหร่นะครับ
2 ปีกว่าๆครับตัวนี้
2 ปีกว่าๆเนาะ โอ้แต่ใหญ่มาก จุดเด่นพี่ปุ้ยชอบตรงไหนครับ
ก็เรื่องสูงยาวครับ <laughs> ใช่ครับ
สูงยาว เด่นมาก่อนเนาะสูงยาว
ใช่ครับ เราสายควายงามครับเนาะสายปลาเบิ้ม
ครับผม ตัวนี้ได้มายังไงครับ
<coughs> ก็ของทีมงานเดียวกันครับผม
อ๋อขอแบ่ง พักพวกกันมา
ครับผม
เนี่ยครับมีให้ชมทุกสายพัฒนาครับไปตามแม่บล็อกที่เรามีนี่แหละว่าพ่อพันธุ์เราก็เกรดพรีเมียมแล้ว เดี๋ยวสร้างควายยักษ์ของจังหวัดน่านครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของคอกควายบ้านไร่ชัยวุฒิครับสุดยอดแหล่งพัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามครับ วันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับจาก พี่ปุยแล้วก็ พี่ซุยนะครับผมก็เป็นผู้พัฒนาควายงามในจังหวัดน่าน ร่วมพัฒนาด้วยกันนะครับ ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพี่ปุยเป็นอย่างสูงครับ
ผมนะครับ
ขอบคุณพี่ซุยด้วยครับผม ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ